สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แววน้อยจะมาทำเมนูต้มยำโป๊ะแตกนะคะ นี่คือส่วนผสมที่แววน้อยจะต้องใช้วันนี้ค่ะทุกคน นี้นะคะ แววน้อยก็จะใช้ปลาดอรี่ซึ่งจะไม่มีก้างค่ะทุกคน เดี๋ยวเริ่มจากไปทอดพริกกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราใส่พริกลงไปเลยค่ะ แววน้อยใช้พริกเม็ดจินดาแห้งทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เลยนะคะ พอทอดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักพักทิ้งไว้ค่ะ นำพริกที่เราคั่วแล้วนะคะ ลงไปตำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เทน้ำสะอาดลงไปนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ทุบลงไป ใส่ข่าหั่นซอยค่ะ ใส่ก้อนซุป ใส่ใบมะกรูดค่ะ เพื่อดับคาว ใส่พริกสดลงไปนะคะ เพื่อให้พริกสดโดนน้ำร้อน และจะได้ออกรสเผ็ดได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดตามที่เราชอบนะคะ แววจะใช้เห็ดออริจิด้วยนะคะ ใส่หอมใหญ่หั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องคนนะคะทุกคน เพราะจะทำให้คาวค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือส้มนะคะ วันนี้แววน้อยจะใส่มะเขือส้มค่ะ ที่เราหั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ หลังจากนั้นปรุงรสเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ หนึ่งช้อนชา ตักฟองออกค่ะ ค่อยๆตักฟองออกนะคะ ตักฟองออกไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ เหลือได้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ อย่าคนเนื้อปลาแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาจะยุ่ยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่หอมผักชีลงไปนะคะ ใส่ผักชีค่ะ เมื่อกี้ใส่ต้นหอมไปแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราคั่วลงไปนะคะ เพื่อให้รสจัดจ้านลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆคนค่ะ พักทิ้งไว้นะคะ รสชาติของโป๊แตกวันนี้นะคะ แววน้อยจะทำให้นัวนะคะ แล้วก็ออกเปรี้ยวนะคะ แววน้อยถึงได้ใส่มะเขือส้มลงไปนะคะ เมนูนี้อาจจะทำไม่เหมือนใครนะคะ แต่รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดือดกำลังน่ากินเลย หุย น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแววน้อยขอชิมก่อนนะคะ ชิมค่ะ ขออนุญาตเป่าก่อน หืม อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวขอชิมอีกรอบนะคะ ขอใช้ทัพพีตักใส่ช้อนนะคะทุกคน เมื่อกี้แววซดในช้อนไปแล้วค่ะ ขอเป่าอีกรอบ อันนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ แสดงว่าแววน้อยเริ่มใส่เครื่องแบบพอดีแล้วนะคะ มือถึงแล้วค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน พอแล้วนะคะ บีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้รสจัดจ้านค่ะ อุ้ย น่าทานมาก ค่อยตวัดน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเข้มข้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย พร้อมเสิร์ฟค่ะเนื้อน่ากินมากค่ะทุกคน เป็นปลาที่แบบไม่มีก้างนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน มาทานข้าวกับแววน้อยนะคะ เมนูนี้รับรองอร่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแววน้อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ